สถาบันนายน้อยติวเตอร์
รู้หรือไม่ว่าตำรวจสายปราบปราม ในปี 2565 นั้น ก่อนเข้าทำการสอบ ต้องตรวจวัดอุณหภูมิไม่เกิน 37.5 องศา สวมหน้ากากอนามัย และที่สำคัญบางภาคต้องมีผลตรวจ RT-PCR หรือ ATK และต้องรองรับผลด้วยบุคลากรทางการแพทย์เท่านั้น ยกเว้นตำรวจนครบาล ซึ่งสามารถตรวจด้วยตัวเองได้ ผลการตรวจต้องไม่เกิน 24 ชั่วโมง แต่ละภาคจะรับผลการตรวจเวลาไม่เท่ากัน ซึ่งจะมีเวลาดังภาพนี้เลย หากไม่มีหรือไม่ได้นำผลการตรวจมา จะไม่อนุญาตให้เข้าห้องสอบโดยเด็ดขาด ทั้งนี้ทั้งนั้นน้องๆต้องอ่านรายละเอียดระเบียบการสอบของภาคตัวเองให้ดีก่อนไปสอบนะครับ ด้วยความห่วงใย นายน้อยติวเตอร์